ขอมอบรางวัลนี้ให้กับผู้ที่แก้ปัญหาเพื่อประเทศของเรา ศาสตราจารย์ยานินนักวิชาการสถาบันวิทยาศาสตร์และผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันคณิตศาสตร์แห่งชาติ
แม่ครับผมภูมิใจในตัวแม่
ขอบใจนะลูกชัด
เฮ้ยแย่แล้วเหล็กจะหล่นแล้ว
อะไรนะเฮ้ยแย่แล้ว
ระวัง
หลบไประวัง
ระวังระวัง
หล่นลงมาแล้ว
ลูกชัดหลบไป
แม่ครับ
ไปช่วยเร็วเข้า
เหล็กทับศาสตราจารย์เลย
เร็วเข้าแล้ว
ฮะ ฉันตายแล้วไม่ใช่เหรอ ที่นี่ที่ไหน
นั่นไง ยานินลูกสาวคุณทิติพัฒน์กับภรรยาเก่าอยู่บ้านนอกมาสิบแปดปีสองเดือนก่อนเพิ่งกลับมาเพราะแม่เธอจากไป
ฉัน นี่ฉัน ฉันกลับมาเกิดในร่างสาวน้อยที่ชื่อเดียวกันเหรอ
พี่คะมาอยู่นี่เอง ลองชิมดูสิโอ้โอ้ มือฉันลื่นน่ะ แต่ไวน์ดีๆแบบนี้พี่โตมาจากบ้านนอกคงไม่ถูกปากแล้ว ฮะ
ขอโทษนะ มือฉันก็ลื่น
เธอบ้าหรือไง
คงถูกปากเธอนะ
ไม่มีมารยาทเลยทำไมลูกสาวถึงเป็นแบบนี้
ไม่มีมารยาท
เมื่อกี้ตอนเธอรังแก ฉันเห็นพวกคุณเอาแต่หลบไม่พูดอะไรสักคำ ตอนนี้กลับชี้นิ้ววิจารณ์ฉัน แบบนี้พวกคุณเรียกว่ามีมารยาทเหรอ
ทำไมเธอเหมือน เปลี่ยนเป็นอีกคนเลย
นี่นี่ดูโน่นสิเขาดูอะไรกันน่ะ
คุณจิรายุ
ไหนไหนอาจารย์อยู่ไหนอะฮะ
มาแล้ว
นั่นไงเดินมาแล้ว
คนคนนี้คือ ฉันกับสามีพานักศึกษากลับมารับใช้ชาติแต่เขาสละชีวิตเพื่อปกป้องนักศึกษา
ทายาทบริษัทอิทธินันกรุ๊ปคุณจิรายุอิทธินันสง่าผ่าเผยจริงๆ
เขานามสกุลเดียวกันหรือเป็นทายาทอิทธินันของฉัน คุณกับศิรชัด เป็นอะไรกัน
ทำไมเรียกห้วนๆแบบนั้นล่ะไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
กล้าเรียกชื่อของท่านประธานงั้นเหรอเนี่ยหยาบคายเกินไปแล้ว
หยาบคายมาก นี่มันนี่เออคุณจิรายุขอโทษด้วยครับเธอคือลูกสาวผมเองโตมาจากบ้านนอกไม่ค่อยรู้เรื่องคุณจิตใจกว้างขวางอย่าถือสาเลยนะครับ <laughs> เออแกกล้าเรียกชื่อคุณปู่ของคุณจิรายุได้ยังไงยังไม่รีบขอโทษอีก
คุณปู่เหรอศิรชัดคือลูกชายฉันงั้นพ่อหนุ่มน้อยนี่ก็คือเหลนงั้นเหรอศิรชัดยังมีชีวิตอยู่เหรอ
แกแกหุบปากไปเลยแกยังจะแช่งท่านประธานอีกเหรอ
ผู้เฒ่าบ้านผมสุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตสุขสบายดี คุณทิติพัฒน์
ครับ
คุณสอนลูกสาวได้กล้าหาญมากจริงๆ
เออเออคุณจิรายุค
ลูกุฉันยังมีชีวิตอยู่
ณจิรายุครับ แม่แกสั่งสอนมายังไงทำไมไม่มีมารยาทเลย
ทำไมเวียนหัวแบบนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเหมือนจะยังไม่ชินกับร่างนี้ ในความทรงจำของร่างนี้มีของที่รอบรู้เรียกว่าโทรศัพท์ศิระชัด
ศิรชัดผู้นำตระกูลอิทธินันท์เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพจึงรักษาตัวอยู่ต่างประเทศ
แม้แต่ตำแหน่งของปานยังเหมือนกัน นี่นี่คือลูกชัดของฉันเหรอลูกชัดเด็กดีของแม่ทำไมแป๊บเดียวถึงกลายเป็นตาแก่ผมงอกแล้วล่ะ
มัวทำอะไรอยู่ยังไม่รีบออกมาอีกชักช้าอยู่นั่นแหละน้องแกเตรียมตัวเสร็จแล้วเนี่ย
พ่ออย่าโมโหสิคะ พี่เพิ่งมาจากบ้านนอก ที่บ้านไม่ได้สอนก็เป็นเรื่องปกติ
ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ร่วมงานเลี้ยงเมื่อคืนแกไปหาเรื่องคุณจรายุอีกไม่รู้เลยว่าเขาจะแก้แค้นเรายังไง
เท่าที่ฉันรู้จักตระกูลอิทธินันท์พวกเขาถูกปลูกฝังให้เป็นคนอ่อนโยนและเมตตาไม่มีทางแก้แค้นหรอกตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนชุดเชิญออกไปก่อน
ฉันยังพูดไม่จบเลยโอ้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 
เอ๊ะพ่อ สายตาเมื่อกี้นี้น่ากลัวมากเลย
อย่าว่าแต่แกเลยเมื่อกี้ฉันก็ตกใจเหมือนกันสายตาเมื่อกี้ดุดันเหมือนคนผ่านอะไรเยอะเกินวัยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เดี๋ยวนี้มีแข่งคณิตศาสตร์ด้วยเหรอ น่าสนใจดี นี่มันง่ายเกินไปแล้วมั้ง
นี่ดูหยานินสิ สอบเข้าร่วมได้แค่ร้อยกว่าคะแนน ตอนนี้มาทำเป็นเด็กเรียนอะไรก็ไม่รู้
เลิกแสดงได้แล้ว ไม่กี่นาทีพลิกหนังสือจนหมดแล้ว เธอเป็นที่โหล่ของห้องสายศิลป์โจทย์คณิตศาสตร์ยากระดับนี้ไม่เข้าใจด้วยซ้ำ
สองบี
อะไรนะ
คำตอบข้อนี้คือสองบี
จะเป็นไปได้ไง นิสาได้ที่หนึ่งของฉัน ข้อนี้ทำมาชั่วโมงหนึ่งแล้วยังทำไม่ได้เลยอะ ให้ตายเถอะ ตอบถูกด้วยอะสองบีจริงๆ
เธอดูเฉลยก่อนใช่ไหม
แค่ดูก็รู้ผลแล้ว ไม่ต้องดูคำตอบหรอก ฉันย้ายไปอยู่สายวิทย์น่าจะเหมาะกว่า
ใหญ่บ้านนอกพ่อต้องใช้เส้นตั้งเท่าไหร่กว่าจะยัดเข้ามาได้ สมองหมูอย่างนี้แล้วยังจะอวดดี รอดูคะแนนสอบปลายภาคเถอะ ถ้ายังได้ที่โหล่อีกพ่อต้องส่งกลับบ้านนอกแน่
หลบไปหลบไป
หัวโจกมาแล้ว
หัวโจกมาแล้ว รีบหลบเร็วรีบหลบเร็ว
หลบไป เป็นไง พี่หล่อไหม
หล่อครับ
โคตรหล่อเลย
หล่อโคตร
เมื่อกี้เห็นมาฉัน
เก็บหนังสือขึ้นมา
ฮะโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ฉันฟังผิดหรือเปล่า กล้าสั่งลูกพี่เนี่ย
นี่ไปถึงลูกพี่วัดหัวโจกผู้โด่งดังของโรงเรียนนะ
หน้าตาก็ดีทำไมอวดดีอย่างนี้เนี่ย
ลูกพี่โชว์ให้ดูหน่อย
ฉันจะพูดอีกรอบ เก็บขึ้นมา
ถ้าฉันไม่เก็บล่ะ
เอา
มองอะไร
แล้วเหรอป๊อจัง <laughs> ไปซะละ
ว่าจะเจ๋ง
เฮ้ย
ฉันเคยผ่านยุคสงคราม และฝึกการป้องกันตัวจากทหาร ตอนนี้เก็บได้หรือยัง
ให้ตายเถอะฉัน นี่ฉัน โดนผู้หญิงคนหนึ่งเตะจนล้มเหรอ
ลูกพี่วัด ปล่อยเธอไม่ได้นะ
ใช่ฮะปล่อย
จะทำอะไรนะฮะ
วันวันไม่ตั้งใจเรียน แต่รังแกนักเรียนหญิง แต่ละคนย้อมผมสีฉูดฉาดแต่งกายก็ไม่เรียบร้อยไม่มีความเป็นนักเรียนสักนิด
ได้แล้วตีได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวช้ำ
เฮ้ย
ฉันเก็บเองฉันเก็บเอง อ๋ออ๋อนี่เก็บเรียบร้อยอ๋อเอานี่เอาไปเลย
ทำไมเธอพูดจาแก่จังเนี่ย
ช่วยพ่อแม่สั่งสอนนายไง
ฉันไม่มีพ่อแม่
งั้นพ่อแม่นายคงโชคดีมาก ถ้ามีคงทำพวกท่านโมโหตาย
เธอ ศิรชัดตระกูลอิทธินันท์กลับมารักษาตัวในประเทศ
ในนี้มีแต่คนใหญ่คนโตอาศัยอยู่เป็นตระกูลเก่าแก่มากเชียวนะ สาวน้อยเธอรู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ
คฤหาสน์วังหลวงนี้เป็นเรือนหอที่ตระกูลอิทธินันเตรียมไว้ให้ฉันตอนแต่งงาน
แล้วเข้า
ขวางเขาไว้
ขวาง
ขวางไว้ขวางไว้พวกเรา ขวางไว้ขวางไว้
ขวางไว้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ขวางไว้
คะ
ขวางไปเลยขวางไปเลย ไม่ได้ไปไม่ได้ผ่านไม่ได้ตรงนี้
ดีขึ้นไหม
ขวางไปก่อนขวางไว้
ลูกฉัน
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
ตอบคำถามพวกเราหน่อย
เหมือนฉันได้ยินคนเรียกชื่อเล่นฉัน
ลูกฉัน
เธอเป็นใครเน่ะ เข้ามาได้ยังไง
เข้าจากประตูหลัง
เธอคือ คุณหนูคนโตตระกูลวัชรเมธีน
ได้ยินว่าคุณศิรชัดป่วยหนักเลยตั้งใจมาเยี่ยมโดยเฉพาะ หวังว่าคุณจะอนุญาต
ไม่สะดวกครับเชิญกลับไปเถอะ
ถ้าฉันจำไม่ผิด รหัสตู้เซฟที่สำคัญที่สุดของตระกูลคุณน่าจะเป็น หกเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง แซด บี สามศูนย์ เจ
รหัสสำคัญของตระกูลมีแต่ผู้เฒ่ากับฉันที่รู้รหัสเปลี่ยนทุกเดือนเป็นไปไม่ได้ที่จะรั่วไหล เธอเป็นใครกันแน่
ไว้คุณศิรชัดฟื้นเมื่อไหร่คุณก็รู้เองตอนนี้ฉันเข้าไปได้หรือยัง
เชิญด้านในครับคุณหนูยานิน
รหัสลับชุดนี้ ฉันเป็นคนออกแบบเอง แปลงค่าวันที่ด้วยการเลื่อนค่าคงที่คำนวณออกมาง่ายมาก
หรือว่า ผู้เฒ่าเป็นคนบอกเธอ เธอกับผู้เฒ่าเป็นอะไรกันแน่
ลูกชัดวิ่งช้าหน่อย
คุณหนูยานิน เชิญด้านในครับ
ลูกฉัน ทำไมถึงดูซูบแบบนี้ ลูกฉัน แม่อยู่นี่ ไม่ต้องกลัวนะลูกฉัน
ลูกชัดเหรอ ทำไมคุณยานีถึงเรียกคุณปู่แบบนี้
คุณชายใหญ่ครับข้อมูลคุณยานินสืบมาแล้วครับ ตระกูลวัชระเมธีเพิ่งย้ายเข้ามาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอิทธินันนามสกุลของแม่คือสิริกุลบรรพบุรุษเป็นชาวนาอยู่ชนบทยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับอิทธินันครับ
เธอเป็นใครกันแน่นะ
ต่อไปฉันจะมาเยี่ยมเวลานี้ทุกวันสแกนฉันเพิ่มเพื่อนหน่อย
ท่าทีอะไรของเธอเธอพูดอะไรแล้วคุณชายใหญ่ต้องทำตามงั้นเหรอ นี่
โอ้
เจอกันพรุ่งนี้นะยุ
ยุเหรอ โดนเด็กม.ปลายเรียกแบบนี้แปลกชะมัด ยิ่งไปกว่านั้นคือ รู้สึกว่าเธอควร เรียกฉันแบบนี้ หรือว่า ผู้เฒ่าเป็นคนบอกเธอ เธอกับผู้เฒ่าเป็นอะไรกันแน่
ลูกชาร์จวิ่งช้าหน่อย
คุณหนูยานิน เชิญด้านในครับ
ลูกฉัน ทำไมถึงดูซูบแบบนี้ ลูกฉัน แม่อยู่นี่ ไม่ต้องกลัวนะลูกฉัน
ลูกชัดเหรอ ทำไมคุณยานีถึงเรียกคุณปู่แบบนี้
คุณชายใหญ่ครับข้อมูลคุณยานินสืบมาแล้วครับ ตระกูลวัชระเมธีเพิ่งย้ายเข้ามาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอิทธินันนามสกุลของแม่คือสิริกุลบรรพบุรุษเป็นชาวนาอยู่ชนบทยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับอิทธินันครับ
เธอเป็นใครกันแน่นะ
ต่อไปฉันจะมาเยี่ยมเวลานี้ทุกวันสแกนฉันเพิ่มเพื่อนหน่อย
ท่าทีอะไรของเธอเธอพูดอะไรแล้วคุณชายใหญ่ต้องทำตามงั้นเหรอ นี่
โอ้
เจอกันพรุ่งนี้นะยุ
ยุเหรอ โดนเด็กม.ปลายเรียกแบบนี้แปลกชะมัด ยิ่งไปกว่านั้นคือ รู้สึกว่าเธอควร เรียกฉันแบบนี้
ฉันก็ติดข้อนั้นเหมือนกันนะนักเรียนคะนี่คือยานินย้ายมาจากสายศิลป์ปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะ
เอ๊ะ ทำไมเธอย้ายมาห้องเรา
คะแนนสอบเข้าได้แค่ร้อยกว่าคะแนนได้แค่ย้ายมาที่ห้องแย่สุดนะสิ
เธอนั่งตรงนั้นแล้วกันนะ
เช่ นี่ ก่อนหน้านี้เธอจงใจเรียกร้องความสนใจจากฉันตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับฉันแล้วยังนั่งข้างฉันอีก เช่ ว่ามาเถอะ ต้องการอะไรกันแน่
เด็กๆทุกคนในห้องห้ามสูบบุหรี่นะ
ไม่อยากได้กลิ่นบุหรี่เหรองั้นครูก็ออกไปสิ
นั่นสิ ออกไปเลยสิถ้าไม่อยากได้กลิ่นน่ะ
นี่
โหยานิน ก่อนนี้พี่วัดแค่อ่อนข้อให้อย่าทำเป็นได้คืบเอาศอก
ให้พวกนายเลือกสองทางใส่หัวออกไป หรืออยู่ในนี้อย่างสงบเสงี่ยม ห้ามส่งเสียงและมีกลิ่นแม้แต่น้อย ไม่อย่างนั้น
เออง่วงพอดี ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน เออง่วงพอดี ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่สิพี่วัดนี่พี่กลัวผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่นเหรอ
ลูกผู้ชายไม่ทำผู้หญิงไว้ ถ้ายังบ่นอีกนายก็ใส่หัวออกไป เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยานินี่เลิกเรียนปุ๊บก็หายไปเลย หายตัวอย่างกับผี
คุณณภัทร
ครับ
รบกวนเตรียมมื้อเย็นให้ฉันด้วย ฉันอยากอยู่เป็นเพื่อนลูกชัดอีกหน่อย
ครับผมไปเดี๋ยวนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมฉันทำตามคำสั่งเธอเลยนะ อย่ากลับว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่แรก คุณหนูครับผมเตรียมรถไปส่งนะครับ
ไม่ต้องหรอกฉันจะแวะไปห้องสมุดดูงานวิจัยคณิตศาสตร์ล่าสุด คุณกลับไปเถอะ
ฮะ นั่นยานินไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงคนนี้คงไม่ได้ตามฉันมาหรอกนะ นี่เธอคิดกับฉัน <laughs>
คุณชายน้อยคุณยิ้มอะไรเหรอครับ
คุณไม่เข้าใจหรอก
ได้ยินว่าย้ายไปเรียนสายวิทย์แล้ว สายศิลป์ยังเรียนไม่รู้เรื่องเรียนสายวิทย์อะไรกัน
ผู้ที่ไม่เคยเห็นโลกกว้างเข้าใจว่าโลกมีเท่านั้น
หมายความว่าไง
ไม่เข้าใจก็ไปถาม เอ ไอ สิ ไม่ทันยุคเลยจริงๆ
เอ๊ะแก อืม
นิสาออดิชั่นของบริษัทอิทธินันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยแม่คะรอบคัดเลือกกำหนดให้เราเลือกเพลงจากปีมะโว หนูร้องไม่เป็นโปรดิวเซอร์คิดได้ไงก็ไม่รู้
อืม ได้ยินว่าคุณท่านศิรชัดชอบเพลงเด็กสมัยก่อนที่สุดแล้ว ตอนนี้ท่านไม่สบายคุณจิรายุจัดงานออดิชั่นนี้ขึ้นก็คงทำเพื่อเติมเต็มความฝันของท่านมั้ง
เมื่อก่อนตอนที่ลูกชัดงอแง ฉันจะร้องเพลงเด็กกล่อมเขานอน ลูกชัดของแม่คงคิดถึงแม่มาก
ออดิชั่นครั้งนี้จะใช้เงินทุนไป ห้าพัน ล้านนี่มันโอกาสดีเลยนะ
สมัครยังไง ฉันจะเข้าร่วมด้วย
นิสาฝึกร้องเพลงตั้งแต่เด็ก ยังเคยมีอัลบั้มกับเล่นละครอีกเขาสมัครก็สมควรอยู่แล้วแกยุ่งอะไรด้วยล่ะ
ฉันว่านะพี่ทั้งตัวพี่มีแต่กลิ่นจนๆยังคิดจะร้องเพลงอีกอย่าไปขายหน้าดีกว่า
นิสา ลิงก์สำหรับออดิชั่นฉันส่งให้เธอแล้วไปสมัครเองก็แล้วกัน
ไม่ใช่สิ แม่ทำไมแม่ถึง
คนอย่างเขาสมัครไปก็ทำให้ลูกยิ่งเด่นไม่ใช่เหรอหืม
แม่หนูพูดถูกฮะ
นายบอกว่ายานินแอบชอบนาย จริงเหรอ
รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
<coughs> นายคิดดูเธอแหย่ฉันหลายครั้งเพราะอะไร
อืม
ก็เพราะเธออยากเรียกร้องความสนใจจากฉัน
อืมอืมอืม
เธอสอบเข้าสายศิลป์ด้วยคะแนนห่วยๆแค่ร้อยกว่าเพราะจงใจย้ายมาอยู่กับเรา
อืม
แถมยังเสแสร้งอ่านหนังสือทุกวันนั่นเพราะอะไรก็เพราะอยากให้ฉันมองเธอใหม่ไง
อ๋อ ลูกพี่วัดพูดถูก
ดังนั้น ฉันมีไอเดียดีๆ จะแก้แค้น
อ๋อยังไงอะ
ตามจีบเธอ
หา
ทำให้เธอสนใจ
หา
ตอนที่เธอตกหลุมรักฉัน คอยปฏิเสธเธอต่อหน้าทุกคน
อ๋อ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 
ลูกพี่วัดฉลาดจริงๆ ถึงตอนนั้นเธอก็จะขายหน้า ได้ร้องไห้เออกิโมโป่งแน่
<laughs> ยานิน ฉันซื้อชานมมาให้ หวานมากๆนะ
ฉันไม่มีเวลาเล่นกับนายมีอะไรว่ามา
นี่เธอยังดูไม่ออกเหรอ ฉัน กำลังจีบเธอ
สมองนายโดนฉันตบจนโง่เลยเหรอ
เธอเลิกเสแสร้งได้แล้วจะรู้น่า จริงๆแล้วเธอแอบชอบฉันมานานแล้ว อย่าทำแบบนี้สิ หาอะไรน่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยหา เออ